ตุ๊ตู่และลาวาไรตี้สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็ตามติดน้องต้าวหยองไปถ่าย MV ของพระเอกวัฒน์ ศิวดล ที่สำคัญ ต้าวหยองสิได้เจอน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยมหัศจรรย์จาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เฮามาเบิ่งการประชันความหล่อของต้าวหยอง จากระเบียบวาทศิลป์กับความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใน MV ของพระเอกวัฒน์ ศิวดลเฮามาเบิงบางช่วงบางตอนของบรรยากาศงานมื้อนี้ค่ะ
ได้อยู่ ตอบน้องไปเลยตอบน้องไปเลย
อุ๋งอิงเขินยิ้มเขิน
ตอบไปเลยตอบไปเลย น่ารักอยู่
มันแม่นบ่ล่ะ
แมนแมนแมน
เออ
ตอบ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 
อุ๋งอิงก็หยิบขนมมากินหน่อยแบบสนิทสนมกัน เออดีดีอ่ะพัดโอเคนะ
อารมณ์ดีเลยว่าอยู่ช่วงนี้ไม่เคยได้มา
ไปลงไป
เอาขาที่เกาดีกว่าเนี่ย
ได้แล้วครับได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วได้แล้ว โอเค ได้ยังเดิน
ไปแล้วปิดกล้อง
มีแต่ติดกอดจะปิดปิด
กรอบก็สิปิดกล้องอย่างเดียวเลยตากล้องนี่มีแต่ที่ปิด
เอาแบบไหนดีเอาแบบคิวไหนดี
ขอโทษครับ
ไม่อันนี้
สวัสดีครับ วันนี้มีถ่ายอินดี้ครับผมงานเสาร์โยสวัสดี
เป็นฉบับหลังไง งงเลย วันนี้เขาจิบป่าเขาจะเอา
เดี๋ยวเอาก่อน
ไม่ลูกนี่ แม่นบอกฝากพี่วันที่ยี่สิบสี่
ใช่
เอาที่ไลน์นอนที่ไลน์นอนแล้วเอาไปลง ทีทรงทีซื้อนะครับว่าไป
เอานี่ให้หน่อย เอากดกาแฟ
เอาเนื้ออันนี้สิเอาเอาตั้งไว้แล้วนะ เอาไล่นอนแล้วกัน
เพราะว่าตัวเองกาแฟ
เพราะว่าเพื่อไปลง
ไม่ได้ถ่ายวีของพี่วัดครับ
พี่ที่ขอไลน์นอนได้ไหม
ไลน์นอนเลย
เป็นวิดีโอ
ตั้งไปด้วยนะตั้งไปของเขากัน พอท่านกิน
ข้าวมีกินนะใครหิวผู้ใดหิวอันนั้นไปก่อน
เอาน้ำมัน
เพิ่มยังก่อน
น้ำผู้ใบนะครับ อันก็ต้อง
แม่งครับได้สาววัสดีครับวันนี้
ครับเอาตั้งให้โรเบิร์ตผสมน้ำในส่วนครับ
รีบเข้ามาดูใน ขนาดเรียนอยู่อ๋อขนาด ขนาด โอ้โหครับแน่นมาท่านผมนอนในรถประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ มาหอดบ้าน เก้าโมงกว่าสิบเอ็ดโมงลงมาครับสวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนด้วยนะครับ พอโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไว้อยู่เรื่องตอนนี้แบตน่าจะเหลืออยู่ประมาณสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ก่อนที่จะฟังเพลงมันมีมันมีมันมีดราม่ามันมีเรื่องเล่า
มีอย่างอีกดราม่าอีก
ดราม่าอย่างกัน
จะเป็นมากดราม่าข้างนอกเจ้าอะไร
พระเอกเอ็มวีข่อยกับบ่ได้มาหลินย้อนเจ้านี่ตัว
ก็บ่อยมาอีหลีนี่เดียวบ่อยมาอีหลีครับพี่น้องเพราะว่ามีแบบเพิ่นกับไปโรงเรียนเนาะเพิ่นกับสอนครูเรื่องหยังกับคอนเสิร์ตวงกับมีมันบ่ล่ะบ่ได้ว่าจะให้คิวไผล่ะเพิ่นไปมาไหนมันมันระวังจริงนะบ่อยมากเลยมานี่พอที่เอาของพี่หวานของพี่หวานเดินไป คนเจ้าของกับไปโลดตอนแรกบ่อยมาอีหลีไปย้อนอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันว่างเนาะสูงทางไหนอันนี้กับตามใจลูกงานวงนะ ไม่ได้ขึ้นวงนะวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไปขึ้นนะ ไปแต่นักเรียนปกติเขาจะไปคู่กันใช่ไหม วันเนี้ยไปไม่ทันก็เลยว่าเอออาจารย์ ฝากไทยมาเดี๋ยวตามาไทยผมเดี๋ยวตาเดี๋ยวไปแล้วที่เกียจไปได้กินไม่ดีละคู่นี่ละ ที่เชอร์
โอ้ยขอโทษป้าพี่น้องครับตอนเย็นเล่นที่ไหนนะอุบล
ที่อุบลครับผม
จักลอยโลกเนอะ
นั่งเมื่อไหร่ หาชั่วโมงหาชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
หาชั่วโมงครับตั้งแต่เรียนเลย ไก่แห้งก็ได้มาอย่างนี้เป็นประท่านก็ได้ดีละดีเลยครับของงาน
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นนะครับที่ น้อง
เอาของไปง่ายกับไปมากดอกแต่ว่ามีงานพวกให้ที่ทำนะเรื่องแรกที่บอก
นี่ครับมื่อนี้ทาย มื่อนี้ทายอยู่ อันนี้ดีมาแล้ว มายืนได้เหรอ เอาใช่อยู่ ขย้อนใส่แล้วเรื่องมันอยู่
เยี่ยวออกด้วย
การรู้จักการแม่แม่ครับก็ไปมันฝังหนึ่งนะครับ เต็มใจเหรียญว่าเหรียญเต็มใจครับเต็มใจ ย่านเนาะย่านแบบ
แมนครับอยู่ด้านมือมั่งครับ
การนี่แหละครับป่าข้างแม่วันที่เก้าไปมีนะครับ รอชมแล้ว
วายซีช่องทางยูทูบเก้าโมงเช้ารอฟังรอติดตามเพลงกินใจเศร้าใจมาก
โดย อันบอกอยู่นี่คือบอกจริงแต่จะยุคไทย
นะเอา ฝากศิลปินตัวใหม่นะจ๊ะ ผู้ค่ายโตเกียวมิวสิก ของไทยว่าง เมียนว่างของไทยเพื่อนไทยเรียกดีไทยลูกเสีย เพราะว่าไทยเรียก
แล้วคนที่เข้ามาสามสิบคนเข้าไป อย่าง ระดับ
สวัสดีครับ
เพราะว่าแต่ละคนก็มาเองเขาไปมาเขาหน่อยแต่ว่ามันมา
แฟนครับอยู่มันมีไทยสาวัตถีครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับน้องใครมีพี่น้องทักกันเรื่องพี่น้องเด้อทั้งลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วก็โตเกียว
ฮักกันจะตั้งกัน
สวัสดีครับ
เออศิลปินเขาฮักกัน เอฟ ซี จะยกตากัน
ซีไป เอฟ ซี ไปโยกไปนั่นไปนี่ก็ถือกันนี่แต่สิเราพี่น้อง
ใครก็ศิลปินตากันเพราะ เอฟ ซี ไปตั้ง ยกหย่อนย่ำอยู่หลังห่างพี่น้องไปฮักยกกันดูโยโอเคนะคะขอบคุณนะครับเจอกันวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าช่องทางยูทูบนะครับผม
วันนี้ตั้งไปแสดง ไปครับผม ถ่ายเสร็จนี้แล้วก็ไปต่อกาฬสินธุ์เลยครับ พระเอกมีแต่คน มีพี่นัทสุรศักดิ์แล้วก็มี ครูสินจัง
โอเคแล้วใช่ไหม
แล้วก็มีผมมีอุ๋งอิงนะครับเรียกว่าอุ๋งอิงนางโยพูน
เอาลูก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  I'm sorry I'm sorry
แล้วก็มีผม เพลงเสียงได้ อ๋อปิดเสียงมาท่านเหรอ ถ่ายเสร็จเลยจังน้องยังไม่ถ่ายเลยครับ ยังไม่ถ่ายเลย สวัสดีครับน้องยังไม่ได้นอนเลยครับ มาอ่านได้ไปงานมาเหรอเพื่อน ครับอ่านสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่พี่กลับแล้ว มากับน้องเพลง เธอมา ว่าเครื่องนี้กล้องมางาม
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องหยองเด้อพี่น้องฝากน้ำเนเด้อนะครับฝาก เอฟ ซี น้องหยองเบิ้งแย่งศิวดลน้ำเนนะครับ น้องหักน้องแพง
เรื่องอย่างได้
เอาโปรแฟนจะเป็นไห้
เป็นอยู่ครับ
โอเคครับวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้แล้วพี่น้องเด้อเก้าโมงเช้าอาจจะยิ้มบ่ได้ไลน์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
หยอกหยอก
หนึ่งสองสาม แล้วกล้องต้องหยองไหม
เลย
ชินจังแล้วก็แบบว่ากล้องนี้ชินนี่ตานี่หน่อย
นี่สั่งยัง
ให้ไหนแต่งหนาไหน
หยองบอ กล้องแบบนั้น
เดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลงไหลไปก่อนเดี๋ยวถ้าผมเอาเดี๋ยวเรามีเครื่องหนึ่งมาเดี๋ยวผมจะมาไหลเบิ่งว่าแบตเครื่องนี้บ่มีแล้ว สิเบิดแล้วไปบอกกันไหมครับ